สวิงจ้ะ ชวิงชวิงชวิง มอเตอร์ไซค์รับจ้าง โอ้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 จะมุดครับจะมุดครับแต่ไม่ให้มุด โอ้โหยังมีแรงเยอะครับตัวนี้ ไซส์ไม่ใหญ่แต่แรงเยอะเหลือเกิน เอามอเตอร์ไซค์รับจ้างฉันไปไหนแล้ว โอ้เป็นชะโดแรงเยอะมาก ว้าว ซีซ่า นี่ครับ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง โอ้โหชะโดตัวนี้ แรงใช้ได้เลยนะครับ นี่ไงจ๊ะ ผมซีซ่าหายไปละ แต่ดู ใกล้ๆครับ อันนี้ save เลยครับพี่ นี่นะครับชะโดตัวแรกของเช้านี้ โหแรงเยอะใช้ได้เลยนะครับ กดแล้วกดอีกตัวสีม่วงๆเริ่มออกดำๆแล้วยังไม่จับคู่นะครับกำลังล่าอยู่ ดูหางมันนะครับ แผลจากการแย่งชิงอาณาเขตระหว่างชะโดกันเองนะครับ ก่อนถึงได้ดุครับ ตอนนี้แหละกำลัง ดูว่าถิ่นใครถิ่นมันนะครับ แต่ตัวนี้นี่ก็เป็นปลาชะโดน้ำหนักประมาณ 2.6 2.5 โลนะฮะ แต่ถึงน้ำหนักแค่นี้แต่โหอย่างที่เห็น สู้มันเหลือเกิน สุดยอดมากๆเลยครับ ก็มันเป็นปลาที่มีมูลค่าเนื้อต่ำแต่มูลค่าทางการตกปลาท่องเที่ยวเนี่ยสูงมากๆนะครับท่านผู้ชม ผมจึงอยากจะขอรณรงค์ให้ทุกคนพยายามปล่อยถ้าปล่อยได้ครับ ให้ดูอีกทีครับ โอ้ย เปิดตัวได้งดงามมาก มาเดี๋ยวปลดให้หน่อย ปลดก่อนปลดก่อน ดูถ่ายภาพนี้กันก่อนเนาะ
งัดให้ลอยเลยครับงัดให้ลอยเลยครับงัดให้ลอยเลยครับงัดให้ลอยเลยไม่งั้นติดพื้นแน่งัดให้ลอยเลย
ขึ้นมาเบา มันพันอยู่
ไม่เป็นไร
ใกล้ ขึ้นมาแล้ว โอ้ชะโด ไอโดมาจากไหน ไอโดครับ วู้ โอ้ว้าว เป็นไงครับงานชะโด
เทปลามาเลย
ฤดูนี้นะครับมันต้องงานใบพัดนะครับน้ำน้อยๆอย่างนี้ เรียง ชะโด โอ้ฮิว น่าจะประมาณสัก2 โลกว่าเกือบ3 โลครับตัวนี้ เกือบ3 โลน่าจะ 2.8 ถ้าให้เดา
โอ้ยน่าจะ3นะ ใหญ่อยู่นะ
เดี๋ยวพี่เอากล้อง
โทรศัพท์
ในนี้มันมีแคนนอนตัวหนึ่ง
อะไร
ไอ้นี้ไอ้โซนี่ในนี้ตัวหนึ่งพี่
โอเค
มาถ่ายไป พูดอะไรดีเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมออสบาร์โกเกอร์วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราได้ออกมาตกปลาเมียให้วีซ่ามาเล่น น้ำที่แก่งกระจาน1 วันนะครับและนี่ครับ ชะโดใหญ่ๆสวยๆตัวหนึ่ง รักตกปลาตกแล้วปล่อยครับ แต่เรือที่นี่จะได้มีอาชีพพานักตกปลา รวยๆมาเที่ยวเยอะๆแก่งกระจานจะได้มีเงินเข้า ไปทำคะแนนกันต่อดีกว่าเป็น
สองไม้
2 ไม้ spinnerbait
สองไม้ สองไม้รู้เรื่องเลย
2ไม้รู้เรื่องช่อนด้วยครับ <laughs> บอกเนี่ยฤดูนี้ spinnerbait พี่เอบอกไม่ต้องครับไม่เหมาะกับการใช้ฤดูนี้ครับ spinnerbait
ไม่ใช่ไม่ได้มีบอกอะทะลุดูนี้ตาข่ายมันเยอะ
บอกว่าตะข่ายเยอะบอกไม่ใช่ครับ spinnerbait มันไม่กลัวของอย่างนี้อยู่แล้วครับนี่ช่อนมาหือมา what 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 ทำไมมันใหญ่เย้ what
ยังไม่ใหญ่มีใหญ่กว่านี้เยอะ
เมื่อกี้พี่เอบอกว่าโอ้ยอย่าเพิ่งใช้ spinnerbait เลยนะครับตรงนี้ตะข่ายเยอะผมก็บอกเฮ้ย spinnerbait มันเหมาะสำหรับอุปสรรคแล้วนี่ฤดูแล้งนะครับฤดูแล้งเนี่ย นี่แหละ buzzbait spinnerbait 2อย่างอย่างอื่นไม่แดก ดู
ระวังระวังระวังเดี๋ยวมันเกี่ยวตะข่ายโอ้ยไซส์ลูกเกือบ2 โลนี่หว่าเนี่ย ตีไป2 ไม้เองอะไม้ที่2เนี่ย
อุ้ยกางเกงขาดป่ะไม่ขาดนะโอเคนี่ครับไม้ที่2นะครับเมื่อกี้ตี spinnerbait ไม้ที่2 โอ้ตรงเข้าตะข่ายเอาไป take สอง take สอง โอ้ย
นี่ไซส์นี่
เป็นช่อนที่ดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับตัวนี้ดุดันไม่เกรงใจใคร
ไซส์เกินโล5แน่ๆครับ
นี่ครับปลาช่อนแก่งกระจานไซส์สวยๆน่ากินเดี๋ยวขยับคันเบ็ดก่อนดีไหม
ไม่เป็นไรพี่เห็นไม่เหยียบหรอกพี่เห็นอยู่
ลงไปไม่ได้เลย นี่ครับไม่เกรงใจใครจริงๆครับปลาช่อนตัวนี้ ว้าว คนอื่นคงเห็นน้ำตาไหลนะครับแบบดูครับดูใต้หมวกผมเขียนว่าอะไร รักตกปลารักตกปลาครับ นี่ฮะ แกง ปลาเขื่อนนะครับคุณจะเอาไปกินก็ได้นะครับผมไม่ว่าแต่ส่วนผมเนี่ยผมจะปล่อยมัน เพื่อให้มันโตเรื่อยๆลูกค้าที่มาเที่ยวแก่งกระจานจะได้เจอของดีๆประจำครับ เป็นไงครับนี่ครับทุกคนเตรียมตัวนะ นี่นะครับผมปล่อยครับอย่าลืมนะครับถ้าคุณจะเก็บปลาเนี่ยก็อย่าเก็บเกินไปนะครับเก็บให้มันพอดีตัวก็พอนะฮะปล่อยให้คนอื่นได้เล่นมั่งนะฮะส่วนวันนี้ผมปล่อยเจ้าตัวใหญ่ตัวนี้ให้ทุกคนได้เล่นต่อนะครับดูใหญ่จริงๆครับ โคซาบอีกหนึ่งครั้ง โอเคไปละ บ๊ายบาย <laughs> พี่เอบอกว่าอย่าเพิ่งไปใช้ spinnerbait ดู สองไม้ได้
ไม่ได้กลัวปลากัดกลัวตะข่ายกลัวติด เพราะว่าขยะมันเยอะมากรอบเก่าๆตะข่ายเก่าๆมันเยอะมาก
นี่ครับ spinnerbait แดกเลยชุดคันตึงเลยครับ มาแล้วช่อนใหญ่ตัวหนึ่งครับช่อนใหญ่อีกตัวหนึ่งด้วย spinnerbait spinnerbait โอ้โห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  เล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับแต่ก็
โหนี่ก็ไม่เล็กนะเนี่ย
นี่ก็
นี่ก็เกินโลเนี่ย
ตัวที่ปลาตัวที่3วันนี้ กับ spin ตัวที่2กับ spinnerbait นะครับสงสัยบางกอกฮุกเกอร์ต้องทำ spinnerbait ขายมั่งแล้วนะครับท่านผู้ชมดูครับโอ้โหงาน อย่างนี้ ดูครับท่านผู้ชม นี่
Spinnerbait นี่เป็น spinnerbait ที่เก็บมาด้วยนะ
จากตะข่ายไหน
เฮียโง่ทำหล่นไว้หัวเรือ
อ๋อครับนี่ครับ รอยต่อจากนี้ผมว่าผมต้องเริ่มออกแบบพวกเหยื่อเหล็กแล้วนะครับทริปนี้ได้แต่เหยื่อเหล็กล้วนเลยนะครับเหยื่อใบพัดกับเหยื่อ spinnerbait งั้นบางกอกฮุกเกอร์ ต้องทำกันมั่งแล้วนะครับทุกคนก็โปรดรอกันหน่อยนะครับ
โอเค
เห็นขึ้นจิบตีใส่ดาวเลยอะสุดยอดมาก
สงสัยเหยื่อเฮียโง่ที่จะดีเว้ย ทีมโอ้ยกิ๊บง้างเลยกิ๊บพังนี่หว่า ดีไม่หลุด
พังพอดีเลยนะครับโอเคครับ ขอบคุณมากนะฮะ น้องช่อนที่มาเล่นด้วยกัน นี่ครับทุกคนความสนุกสนานของ การรักตกปลาครับ อย่าลืมเก็บให้พอตัวเองปล่อยให้คนอื่นเล่นมั่งและผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตายเสมอ
<laughs> ออสบอกวันนี้
ปลาที่3นะครับ
มาสาย ไม่ใช่ปัญหาครับ3ปลาเลย
นี่จับหำมันมันจะได้ไม่ดิ้นจบ ยิ่งกระสูบชอบดิ้นมากนัก นี่ครับเอานิ้วแหย่ตรงรูมันนิดนึงไม่ต้องแหย่ครับแค่ถูๆ ใจเย็นแล้วใจเย็นแล้วลูก นี่ครับผม ปลาตัวที่ 4 วันนี้ เรากัดเจ้าตัวใบพัดนะฮะ อย่างที่เห็นฮะน้ำมันน้อยมากนะฮะ มันต้องเอาอะไรที่มันคล้ายๆกับลูกปลาว่ายหนีครับ ก็เหยื่ออะไรก็ได้ที่มันเงาๆวับๆแล้วก็ทำเสียงเยอะๆเงี้ยกำลังดีแท้
ยอดเยี่ยม
ปล่อยละครับ บ๊ายบาย รักตกปลา โอ้ ครบ3ปลาแล้ววันนี้ ชิวจัง
เออ ง่ายเป็นขนมเลย
เหรอ
คนอื่นเขามาเขายากลำบากกัน